มาครับทุกคนวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ FORD ห้าพันอาจารย์หลงนะ วันนี้ย้ายแปลงมาลงผานเกตอีกแปลงหนึ่งนะ แปลงนี้เตรียม พื้นที่นะจะปลูก มันสำปะหลังนะ แต่นี่ลงผานเกตนี่ฝุ่นกระจายเลยนะ ดินค่อนข้างที่จะแห้งแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะแปลงนี้เจ้าของแปลงบอกว่า เดี๋ยวจะรดน้ำตามหลังเลยนะ เวลาที่ ปลูกมันสำปะหลังเสร็จนะ เพราะว่าทุกๆปีนะ แปลงนี้ ก็จะไถแล้วก็ปลูกในช่วงนี้ทุกปีนะ แล้วก็ฝนนี่ ทิ้งช่วง ก็ทำการรดน้ำ ปลูกมันสำปะหลังนะ ช่วงนี้อาจารย์หลงฟอร์หน้าพานะมีงานนี่ เป็นว่าเล่นเลยนะเปลี่ยนผานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ วันหนึ่ง หลายๆรอบนะ วันนี้ก็เปลี่ยนผานเจนมาอีกแล้ว ยังโชคดีนะ พื้นที่ตรงนี้เนื้อที่ประมาณห้าไร่แต่อยู่ใกล้คลองนะ เวลาปลูกมันสำปะหลังในช่วงนี้นี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะ ถึงจะปลูกดินแห้งแค่ไหนนะครับ ก็น้ำ มีให้ลด เหลือเฟือเลยนะ เพราะอยู่ใกล้คลอง ลงผันเจนนะไถแปรแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ มายกล่อง ปลูกมันสำปะหลังเลยนะอืมฝุ่นกระจายเลยนะ ช่วงนี้นี่บอกเลยนะ หลายๆแปลงนะ ที่ยังไม่ขุดมันสำปะหลังนี่ เหมือนกับทิ้งเลยนะ เพราะว่าด้วยราคานะ ที่ เอ่อหลายๆคนไม่อยากจะขุดนะครับ ราคาตกต่ำมากนะ ปีนี้ หลายแปลงก็ไม่อยากจะขุดนะครับ ทีนี้ถึงขุดในช่วงนี้นะ เวลาจะปลูกก็ยาก ที่จะ ได้นะ เพราะว่าเข้าแล้งแล้วฝนนี่อาจจะ น้อยแล้วก็ทิ้งช่วงไปแล้วนะ หลายๆแปลงนี่ไม่ยอมขุดเลยในช่วงนี้ ท้อใจกันไปหมดเลยนะ ในเรื่องของราคา ยิ่งนับวันก็ ยิ่งลง จะมีโอกาสขึ้นหรือเปล่านะ ก็ยังไม่แน่ใจ โอ้ฝุ่นนี่ หน้านี้ไม่ต้องพูดถึงนะ โอ้สุดยอดนะ คุณนี่มองผ่านไม่เห็นเลยนะดู ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะการลงผานเจ็ด ไถแปลฝอหน้าพานอาจารย์หลงนะพื้นที่ตรงนี้ก็ เตรียมที่จะปลูกมันสำปะหลังในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะ ทำการรดน้ำ ฝุ่นกระจายเลยนะในช่วงนี้ใส่ที่ใส่ทาง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ